สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปฮ่องกงนะ จะพาทุกคนไปมูกันนะคะ ก็ไปกับทัวร์ แล้วเขาก็นัดตอนตีห้า ไฟล์ออกประมาณแปดโมงนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ฮ่องกงเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมากันแล้วนะคะ ทางทัวร์เนี่ยเขาจะแจกเอกสาร แล้วก็เซ็นเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นทัวร์ไหว้พระที่ฮ่องกง การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ รอบนี้จะบินสายการบินคาเท่แปซิฟิกนะคะ คาดว่าน่าจะถึงที่ฮ่องกงตอนประมาณเที่ยงของที่นู่นนะคะ เดินลงมานะคะ ก็จะมาขึ้นรถไฟเพื่อที่จะไปในอีกตึกหนึ่งนะคะ ตรงนี้คนก็จะเยอะจะรอรถไฟพร้อมกันหมดเลย ออกจากอาคารแล้วเราก็จะกำลังไปที่รถบัสนะคะ ก็จะต้องลงลิฟต์ตรงนี้อีกทีหนึ่ง เป็นลานจอดรถนะคะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆเลย เดินตามพี่ไกด์เข้าไปค่ะ กรุ๊ปทัวร์ครั้งนี้ที่มาจะประมาณ ยี่สิบ คนก็จะแบบกระชับดูแลทั่วถึงประมาณนี้เลย แต่ว่าวันนี้อากาศอบอ้าวมาก ลงเครื่องมานี่คือแบบประเทศไทยชัดๆ เพราะว่าพายุกำลังจะเข้านะคะ ก็จะแบบร้อนอบอ้าวเหมือนประเทศไทยเนี่ยแหละ ร่มต้องมีเสื้อกันฝนต้องมีนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่อะไรยังไง อันนี้จะเป็นช่องทัวร์นะคะ ก็จะเป็นขึ้นกระเช้านอนปิงคิวค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ขึ้นกระเช้านอนปิงแล้ว น้องเป็ดก็คือบังกระจกไปครึ่งหนึ่งแล้ว เราก็จะไปเที่ยวกับน้องเป็ดกันนะคะ ถึงสุดทางกระเช้าแล้วนะคะ แดดค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ต้องมีร่มพกมาส่วนตัว พระใหญ่สวยมาก
เป็นจุดอธิษฐานที่เขาตั้งกงจูหมายความว่าณตรงนี้ที่ท่านพูดหรือเปล่งเสียงท่านจะได้ยินครับผมเวลาอธิษฐานทุกท่านตั้งนะโมตัสสะสามจบ นะ
หลังจากไหว้พระใหญ่นะคะ ก็ลงมาหาอะไรกินกัน มีร้านอาหารอินเดียด้วย แล้วก็ตัดสินใจเลือกอาหารอินเดียกัน อันนี้ก็จะเป็นชิคเก้นบริยานีนะคะ ราคาก็ ร้อยแปดเหรียญประมาณห้าร้อยบาทได้ค่ะ สี่ร้อยกว่าๆประมาณนี้ โหน่าทานมากๆ
เขาบอกว่าปิดทั้งเช้าทั้งกลางวันเลย วันเข้าทำงาน นี่ไงคือต้นระบบนะครับนับถือเพราะว่า จะไหว้ก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ก่อนออกจากบ้านของคนฮ่องกงหมายความว่าจะคือจะออกไป นั่นเขาได้ออกไป อ่า
พอจำได้แต่ถ้าเป็นปีคืออย่าหวัง
ดึงดึงไอ้ ดึงโบ
เท่าไหร่
อ่าเราแวะกันตรงนี้ก่อนเอาองค์นี้ก่อนนะครับนะสามตัว อ่านว่าสร้างเหยิงทายผายนะครับแปลว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง ค่อยๆนะครับ ทำเกี่ยวกับเรื่องข้าราชการข้าราชการใครเหมือนว่า ใครที่ทำงานข้าราชการนะครับจะต้องการตำแหน่งเนาะจะได้จะมีตำแหน่งก้าวหน้าไปข้างหน้านะครับแล้วก็การค้าขายด้วยแล้วจะได้ ค้าขายจะได้เจริญงอกงามเพราะก็มีเขาคาบคาถายุอีเอาไว้นะครับหรือว่าคาถาโชคลาภนั่นเอง
ไข่ไชโป๊ค่ะ ไข่เจียวอะไรค่ะ
มันได้ลงกับอาหาร
ไม่ปกติมันจะมีขนมจีบซาลาเปา
嗯。
你买个不饭吗？係咪啊？
唔係，
齋芝麻好得。
攞個腸粉翻去睇佢哋做啲嘢冇啦。
腸粉有冇啊？
有啊。
腸粉加魚蛋咯。
可以啊，要唔要餐啊？
嚇？
要唔要套餐？
要有咩餐啊？
套餐係加紅包啊。
ไปเองไหมหรือยังไง
Pakatan ko. Dede.
กำลังเดินขึ้น วัดชีซานแล้วนะคะ จะไปดูพระแม่กวนอิม อากาศค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพายุกำลังจะใกล้เข้าแล้ว ก็จะค่อนข้างที่จะอบอ้าว แล้วแดดก็ จ้ามากๆเลยนะคะ จะต้องมีร่ม
เดี๋ยวขอรูปหมู่รูปหนึ่งนะครับ
ไม่งั้นจะ
รูปหนึ่งก่อน
เหนื่อยมาก
เพื่อความรวดเร็ว
นี่นะคะ เขาก็จะมาทำพิธีไหว้จากตรงนี้ได้ ขอพรตรงนี้ได้นะคะ หรือจะเดินเข้าข้างในได้เช่นเดียวกัน ที่วัดนี้นะคะ จะต้องทำการจองคิว จำกัดจำนวนคนเข้า ค่อนข้างที่จะบุ๊กยากนะคะ ศิลปะของเทพที่เฝ้าประตู สวยงามมาก เป็นวัดของเศรษฐี อันดับหนึ่งของฮ่องกงเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะค่อยๆไป
อืม สีทองอร่ามมากนะคะ
เข้ามาด้านในเลยให้เดาครับองค์นี้คือองค์อะไรใจปางปางรูป
โอ้สาธุปางรูปงาม
รูปงาม ใช่ครับ เดินสมาธิ ไปถวายให้องค์เจ้าแม่กวนอิมเขาจะมีบ่อถวายอยู่ทีนี้เนี่ยการตักนะครับบางคน อยากได้บุญเยอะตักเต็มเลยเวลาเดินก็หกใช่ไหม หกบ้างอะไรบ้างเยอะบ้างเพราะฉะนั้นตักแต่พอดีพอดี นะครับไม่ต้องพอตักเสร็จถ้วยนะครับอย่าไปคืนตรงนู้นนะฮะ
เนี่ยตัวตักเลยมันร้อนน้ำก็ได้
อะไร
ใส่ชุดใส่ชุด
ทริคเลยนะคะ อย่าตักน้ำเยอะเกินไป จะทำให้น้ำเนี่ย หกระหว่างทางได้ เราจะต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว เติมเต็ม สิ่งต่างๆเข้าไปได้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นการถวายน้ำให้กับองค์พระแม่กวนอิมนะคะ
ขอบารมีขององค์พระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ แผ่มาถึงลูกเพจทุกๆท่านของช่อง Chugarr Planet ด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความสงบร่มเย็นการงานราบรื่นนะคะ ไม่มีอุปสรรคใดๆ ผ่านไปได้อย่างโดยง่ายดายนะคะ
ขออนุญาตนับเวลา
อันนี้มาถึงวัดแชกงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ
แล้วเราก็เขียนขอพรวิธีการเขียนขอพรไม่ต้องดูหนังกระติกออก
บูชาธูป เขียน
มันกระดาษ
สิ่งที่ต้องการจะขอพรอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
เวลาเขียนก็เขียนตรงกระดาษสีแดง
เดี๋ยวทางวัดเนี่ยจะเป็นคนนำไปจุดให้เราเอง นี้จะเป็นชุดบูชา เจ้าพ่อแชกงนะคะ ก็จะเขียนคำอวยพรเอ่อคำขอพรตรงนี้ได้เลย
ใครไม่มีปากกาอย่ามาตอบด้านหลังตรงนี้นะจ๊ะ
นะคะ เริ่มต้นจากการไหว้ฟ้าดินนะคะ ตัวธูปเนี่ยทางวัดเขาจะเป็นคนจุดให้นะคะ หลังจากที่เราเขียนคำอวยพรจากใน ชุดไหว้นี้แล้วก็ไปรับธูปได้นะคะ จะเป็นโซนตรงนั้นนะคะ ทางนี้จะเป็น เอ่อท่านท่านแชกงจะอยู่ทางนี้นะคะแต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้องไหว้เทวดาฟ้าดินก่อน
ใครยังไม่ได้ ฟ้าดินได้สักครู่หนึ่งเจ้าหน้าที่วัดเขาก็จะ
จะตั้ง
สวดเป็นภาษากวางตุ้งให้
ถืออย่างนี้นะคะ
พอ
นี่แผ่นท่านองค์พ่อแชกงนะคะ เดี๋ยวตาลจะทำไป activate ให้ด้วย
คำนับคำที่หนึ่ง ขอเชิญเทวดาฟ้าดินฟ้ารับรู้ดินรับฟังฟ้าปกป้องดินคุ้มครอง คำนับคำที่สอง ขอเชิญเทพปกปักรักษาประตูเทพประตูเงินเทพประตูทองช่วยเปิดทิศเปิดทางให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าไปกราบไหว้องค์ท่านแชกง คำนับคำที่สาม ขอเชิญเทพจีสุเอียะช่วยนำความไปบอกเทพเทพแชกงในการมาครั้งนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด คำนับท่านแชกง สามครั้งคำนับครั้งที่หนึ่ง คำนับครั้งที่สอง คำนับครั้งที่สาม เดี๋ยวให้ทุกท่านเอ่ยนามตัวเองนะครับผมชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับบอกฟ้าดินให้เปิดทิศเปิดทางข้าพเจ้าทั้งหลายในการมาไหว้องค์เทพท่านแชกงนะครับเพื่อเข้าไปขอพรปักทูปปักด้วยมือซ้ายนะครับทุกท่านครับขออนุญาตปักด้วยมือซ้ายนะครับปักไปเลยทีเดียวสามดอกกำให้แน่นๆแล้วกดมาเลยครับปักทีเดียวสามดอกนะจ๊ะสามดอกนะครับเราไปไหว้ข้างในกัน
มาไหว้ท่านแชกงข้างในต่อนะคะ
เวลาขอพรนะครับ เหมือนคุยกับเหมือนคุยกับท่านเลยนะครับ เราต้องการอะไรชื่ออะไรนามสกุลเราต้องการขอพรอะไร บอกองค์ท่านได้เลยนะฮะขอตั้งใจขอเนาะเสร็จแล้วเวลาขออธิษฐานเสร็จ พูดปิดท้ายด้วยว่า ขอให้พรข้าพเจ้าจงสำเร็จนับตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าได้ปักธูปลงกระถางนี้ด้วยเถิดนะฮะ อ่าบอกได้เลยครับ ขอได้เลยครับ อธิษฐานท่านนะครับขอได้เลย กระดาษเทียบที่เราเขียนขอพรถือไว้ แล้วก็วนบนกระถางธูปที่เราปักสามรอบตามเข็มนาฬิกา ฐานองค์ของท่านแชกงนะครับ จะเป็นเครื่องรางสำคัญของท่านนะครับ เอาออกรบทุกครั้งจะชนะทุกครั้งท่านจะหมุนทุกครั้งเวลาออกรบนะครับแล้วก็ดึงใบในพัดในจะมีทั้งหมดสี่ใบนะครับ แต่ละใบแต่ละใบแต่ละใบจะมีพรทั้งหมดสี่ประการนะฮะจะมีจิ้วฉ่อยจนโปแล้วก็อีกองค์หนึ่งที่อยู่ฝั่งด้านโน้นคือยัดโหลผิงอ้อนนะครับ จะมีความหมายที่ดีทั้งหมดแปดพรแปดประการ วิธีการหมุนก็คือให้เราตั้งจิตอธิษฐาน องค์กังหันตรงนี้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะฮะดวงอะไรที่ไม่ดีนะครับ ให้ปัดเป่าออกไปให้หมดแล้วหมุนแต่นำแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา อธิษฐานจะนำมือวาดลงไปหนึ่งครั้ง
อืม
ให้พัดแล้วก็นำแต่สิ่งดีๆเข้ามา เสร็จแล้วตีกลองนี้สามครั้ง
สามครั้ง
นะเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยทำแบบนี้ทั้งสองข้าง
โอเค
ต้องให้เขาหยุดหมุนก่อนนะแล้วเราค่อยหมุนให้เขาหยุดเอง
อ๋อโอเค
ไม่งั้นก็พรพรเขา
กลับไปไปกับเขาเออรอต้องรอให้กังหันหยุดก่อนนะแล้วค่อยแล้วค่อยหมุน
ใช่ ใช่ให้เขาหยุดเองแล้วเราค่อยหมุน
อืม โอ้ พาพี่ไพ่ไปวนกระถางธูปนะคะ ซื้อดอกไม้ถวายพระแม่กวนอิมนะคะองค์เจ้าแม่กวนอิมฮงฮำก็จะเป็นวัดที่คนมาขอยืมเงินหรือว่าเปิดพระคลังของเจ้าแม่นะคะนำไปทำธุรกิจอะไรแบบนี้ค่ะ นี่คนค่อนข้างที่จะเยอะเลย ที่แชกงเก่าแก่แล้วนะคะ จะเป็นแชองค์แชกงองค์ปู่นะคะ ของเครื่องรางของขลังอะไรที่บูชาไว้ที่วัดแชกงใหม่นะคะ ก็สามารถนำมาขอพรที่นี่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่จะเป็นองค์เก่าแก่เลย จะเป็นองค์เล็กๆนะคะ
การค้าขายนะครับเวลาออกไปข้างนอกนะก็คือจะใช้เรือสำเภาหรือเรือต่างๆออกไปหาค้าไปค้าขายขายขายค้าขาย ก็จะไหว้พระแม่ เพื่อการทำจากการ
<laughs>
องค์เจ้าแม่กวนอิมตรงนี้ นะครับขออารมณ์เวลาขอคือให้เดินเข้าไปข้างในนะให้เดินเข้าไปข้างใน ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมใครที่ต้องการที่จะขายนะก็เดี๋ยวมาให้มา บอก
อันนี้ก็จะเป็นวัดกวนอูนะคะ เก่าแก่ จุดเด่นในการขอพรที่วัดกวนอูนี้ก็คือจะมาขอให้บริวารนะคะ ซื่อสัตย์ขยันขันแข็งทำงานอย่างมีความอดทนประมาณนี้เลยนะคะ
ศาลานี้นะตรงกลางนะครับท่านหวังต้าเซียนนะครับขอเรื่องสุขภาพนะครับผม
ตรงนี้จะเป็นเทพเย่เหล่าแล้วนะคะ เทพจันทรา ทริคในการขอพรเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่แล้วสามารถขอพรให้ความรักมั่นคงยั่งยืนและผูกด้ายแดงกับองค์เทพจันทราตรงกลางนี้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่กำลังอยากจะหาเนื้อคู่นะตามหาคู่แท้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้ขอพรแล้วก็นำด้ายแดงเนี่ยไปลูบที่ขาถ้าอยากได้เอ่อเพศหญิงเป็นคู่ครองนะคะ ก็ขอขอพรที่องค์เพศหญิงนี้ได้เลยสำหรับท่านที่ต้องการเพศเอ่อผู้ชายนะคะ หรือเพศผู้เนี่ยเป็นคู่ครองนะคะ แอล จี บี ที คิว สามารถขอได้เลยนะว่าจะเป็นองค์ผู้หญิงหรือเป็นองค์ผู้ชายนะคะ ก็ให้เอาด้ายแดงเนี่ยไป ลูบที่ขา ตรงนี้นะคะ เอาด้ายแดงมาลูบที่ขาตรงนี้สามครั้งกวักเข้าหาตัวเอง แล้วก็นำด้ายแดงเนี่ยผูกไว้ที่เอ่อเพศที่เราต้องการจะได้ครอบเป็นคู่ครองเลยนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะได้ความรักที่มั่นคงนะคะ สามารถไปผูกที่เทพจันทราองค์ตรงกลางนี้ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ตาลมีแจก Giveaway ค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังตาลเป็นครั้งแรก ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ส่งต่อกำลังใจดีๆให้แก่กันและกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ตาลจะแจกแผ่นทององค์แชกงหมิว ที่ตาลไปบูชามาจากฮ่องกงหนึ่งท่านค่ะ และดูดวงฟรี สามคำถาม ห้าท่านค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมและติดตามช่อง Chugarr Planet ค่ะ กติกากดติดตามช่อง Chugarr Planet นะคะ คอมเมนต์เลขที่ชอบ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้ สี่สิบห้า ใต้คลิปนี้ ตาลจะใช้ไพ่ยานโลก ไพ่ออราเคิลที่มี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ใบ ในการจับรางวัลค่ะ ใครเลือกเลขตรงกับไพ่ที่ตาลสุ่มหยิบออกมา รับรางวัลโนเบล เอ้ย แผ่นทององค์แชกงและดูดวงฟรีไปเลยค่ะ ตาลจะมาสุ่มรางวัลเมื่อผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนค่ะ แอบตื่นเต้นอะ ช่องนี้จะมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนแล้วนะคะทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนจับรางวัลค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอส่งต่อพลังงานดีๆจากองค์เทพทั้งหลายที่ฮ่องกงนะคะ ที่ตาลไปหมู่มาให้กับทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ และคลิปต่อๆไปของตาลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ